อีกหนึ่งคันที่เป็นตัวแต่งออปชันพิเศษเพิ่มเติมเข้ามา Toyota เนี่ยนะครับเสริมเข้ามาให้มันเต็มมากขึ้นเหมาะกับการเป็นรถ Passenger Car มากขึ้น อันนี้คือแต่งเพิ่มเติมในความเป็นตัวดีเซล สองจุดสี่ นั่นเอง ตรงนี้เหมือนเดิมพลาสติกสีดำด้าน มันกลายเป็นรถกระบะที่ดูดูแน่นมากขึ้น นี่คือเขาโชว์ว่า Accessory part แท้ของ Toyota เป็นอย่างไร หน้าหล่อนะ เป็นของแต่งเหมือนกัน แปะประตูเข้าไปทำส่งมาโคตรดีเลย อันนี้ก็เป็นของแต่งของ Toyota แท้ ด้านล่างคุณผู้ชมแชสซีเปิดประตูออกมา ความเป็น standard ตรงนี้มีการติดตั้งตัวมือจับมาให้แล้ว ด้านล่าง ยู เอส บี Type C กับกรอบไฟตัดหมอกตรงนี้ก็ของแต่งทุกรุ่นจะเป็นแบบนี้ คือมาแล้วก็บอกว่าก็สายขนของที่ไม่ได้เป็นเชิงพาณิชย์มาก หล่อขึ้นนะ เป็น passenger car ได้สบายเลยนะครับ ด้านหน้าเต็มขึ้นด้านในก็ครบครันมากขึ้น ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับช่องคุณพี่ผู้ชมนะครับ คลิปก่อนหน้าเราพาไปดูตัว Hilux Champ ที่เป็นตัว Attractive เปล่าๆมาแล้วใช่ไหมครั้งนี้ผมเห็นด้านข้างนะครับ มีอีกหนึ่งคันที่เป็นตัวแต่งออปชันพิเศษเพิ่มเติมเข้ามา ก็คือเอาของแต่งของ Toyota เนี่ยนะครับเสริมเข้ามาให้มันเต็มมากขึ้นเหมาะกับการเป็นรถ Passenger Car มากขึ้น เพราะฉะนั้นคันนี้มีความน่าสนใจอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราพาไปชมกันต่อเลย พื้นฐานก็คือตัวเครื่องดีเซล สองจุดสี่ อยู่แล้วนี่ตามสเปคก็เลย สองจุดสี่ ฐานล้อสั้นนะครับเกียร์ออโต้นั่นเองแต่อันเนี้ยใส่ไฟตัดหมอก ใส่ล้อแต่งเพิ่มเติมเข้ามาใส่แผงประตูใส่ rack แล้วก็ภายในมีที่วางแก้ววางอะไรเพิ่มช่อง ยู เอส บี เพิ่มเติมเข้ามา เพราะฉะนั้นคันนี้ผมว่าน่าจะตอบโจทย์คนที่อยากซื้อมาเพื่อเป็นรถขับอะแต่ก็อยากบรรทุกของเหมือนกันนะครับอาจจะเบื่อ character ความเป็นรถ Revo หรืออะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมคันเนี้ยน่าจะตอบโจทย์เช่นเดียวกันนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราพาไปชมรอบคันกันนะครับก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Cokey P ด้วยนะครับที่ขาดไม่ได้เลย เปิดประสบการณ์อีกระดับของรสชาติกาแฟแท้ Raw Essenso กาแฟสำเร็จรูปที่หอมที่สุด หาซื้อได้ตามห้างชั้นนำทั่วประเทศ
กาแฟสำเร็จรูป L'Or Essenso ผสมผสานกาแฟคั่วบดละเอียด ดื่มด่ำกับรสชาติและกลิ่นหอมเข้มข้นของ L'Or Essenso สัมผัสสองรสชาติใหม่ที่น่าค้นหา
และ
เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือนที่ เอส ไอ เอ
เพชรจ้าไม่ชอบแสงจ้า Super Hi-Kool Beyond Ceramic เหนือกว่าด้วย Premium Metallized Ceramic เย็นกว่าด้วย ไอ อาร์ Nano Technology กัน ไอ อาร์ สูงสุดถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เสียงชัดสัญญาณดิจิตอลไม่ติดขัด แค่ดีคงไม่พอ Super Hi-Kool Beyond Ceramic
เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้านะครับ เรามาดูรีวิวนะครับตัว Toyota Hilux Champ นะฮะตัว สองจุดสี่ เกียร์ออโต้ฐานล้อสั้นที่มาพร้อม accessory จัดเต็มแบบนี้มาดูกันซิว่าหล่อขึ้นขนาดไหนไปดูกันเลยครับ ก่อนจะไปดูตัวรถนะ ผมพาดูรายละเอียดตรงนี้ก่อนเลยนะ พื้นฐานคือตัว Short Wheelbase เกียร์ออโต้เครื่องดีเซล สองจุดสี่ นะครับ ก็ถ้าดูไม่ทัน pause ดูได้ว่าเขาแต่งอะไรบ้างประมาณนี้เนาะราคายังไม่รู้นะ วันที่มาถ่าย เดี๋ยวเขาเปิดตัวพร้อมกันตอนวันเปิดตัวนั่นเอง และคันนี้คือผลออกมานะครับของตัว Attractive ที่เขาแต่งเพิ่มเติมเข้ามา เฮ้ยมันดูเต็มมากขึ้นนะ คือจริงๆ ความเป็นพื้นฐานตัว Attractive เนี่ย ไฟหน้ามีตัวโปรเจคเตอร์มี Daylight อยู่แล้ว แต่อันเนี้ยเพิ่มไฟตัดหมอก เพิ่มการตกแต่งโตโยต้าสีแดง เพิ่ม rack เพิ่มแผงประตูเข้ามา เฮ้ย มันเลยดูเต็มมากขึ้น มันเลยดูเท่มากขึ้น แล้วก็ตัวล้อเนี่ยเขาเปลี่ยนจากล้อกระทะเป็น สองห้าห้าห้าศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับ ก็เนี่ยได้ประมาณนี้เลย เรามาดูกันอ่ะตรงกระจกด้านหน้าแนวตั้งเหมือนเดิมนะครับ แต่นี่เขาติดฟิล์มมาเนาะ แล้วก็ด้านข้างมีตะขอไว้เกี่ยวของ อันนี้ไฟเลี้ยว เสาอากาศมีมาให้เหมือนเดิมนะครับ นี่ฝากระโปรงมีเหลี่ยมประมาณนี้เหมือนเดิมนะครับ ด้านหน้าตรงนี้คือเหมือนตัว Attractive เดิมเลยคือไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ Daytime Running Light ไฟเลี้ยวนะครับ กรอบตรงนี้เหมือนเดิม พลาสติกสีดำด้าน โลโก้ Toyota สีแดงอันนี้แต่งเข้ามาแล้ว ดูเต็มมากขึ้น ส่วนด้านล่างตรงนี้กันชนเหมือนเดิมหมดยกเว้น แผ่นตรงนี้แปะเข้าไปกรอบไฟตัดหมอก ซึ่งเป็น accessory เป็น part ของ Toyota เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันดูเต็มเห็นป่ะ มันกลายเป็นรถกระบะที่ดูดูแน่นมากขึ้นนะครับ จุดติดตั้งแผ่นป้ายทะเบียนรวมไปถึงลิ้นด้านล่างนะครับ เป็นสีเงิน นี่คือการแต่งด้านหน้าโดยรวมนะครับ โลโก้ Toyota สีแดง กรอบไฟตัดหมอก แผ่นตรงนี้เสริมเข้ามาให้มันดูเต็มมากขึ้น คุณดูด้านหน้าตรงๆนะ นี่ อันนี้คือแต่งเพิ่มเติมเข้ามาแล้ว ในความเป็นตัวดีเซล สองจุดสี่ นั่นเอง ดูเต็มขึ้นดูความเป็นรถ passenger car มากขึ้น และอย่างที่บอกว่าการดีไซน์เขาเนี่ย ชิ้นตรงเนี้ยแบ่งเป็น สาม ชิ้น ถ้าเกิดชนขึ้นมาถอดได้ ถ้าเกิดจะ service ตรงนี้ก็ถอดได้ และเขาบอกว่าค่าใช้จ่ายไม่สูงด้วย เพราะฉะนั้นมันเป็นรถที่สามารถจับต้องได้ทุกคน แล้วก็ราคาไม่สูง เป็นรถเลโก้ที่สามารถปรับได้ทุกอย่าง อันนี้คือเขาโชว์ว่า accessory part แท้ของ Toyota เป็นอย่างไร น่าหล่อนะ เนี่ยกรอบตรงเนี้ยสีดำด้าน คันนี้เขาเปลี่ยนล้อมาเป็นล้อเลนโซ่นะครับ สเปคยาง สองห้าห้าห้าศูนย์ อาร์ สิบแปด เท่ดี fitment กำลังสวยเลย แล้วก็กรุภายในประมาณนี้ อันนี้คือแต่งโชว์นะครับ อ่ะ ด้านบน rack พอติดขึ้นมาก็จะได้ประมาณนี้ สามารถวางของได้เยอะขึ้นนี่ กันศาสตร์มีมาให้ รวมไปถึงกระจกมองข้างตรงนี้เหมือนเดิม ติดอยู่ที่แผงประตู เพราะฉะนั้นเพิ่มทัศนวิสัย คันนี้ติดฟิล์มมาให้ครบนะครับ โลโก้ Hilux Champ แผ่นตรงนี้เป็นของแต่งเหมือนกัน แปะประตูเข้าไปทำให้มันดูแน่นมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเห็นป่ะ มันมีความเป็น passenger car มากขึ้น มันเท่มากขึ้น ส่งมาโคตรดีเลย ผมว่ามันเป็นรถที่หลายคนน่าจะอยากได้อะเพราะว่ามันอเนกประสงค์และมันแต่งมาแล้วนะครับ อ่ะ ล้อด้านหลัง สเปคเหมือนเดิมคือดิสเบรกแค่คู่หน้าด้านหลังดรัมเบรกนะครับบาร์ตรงนี้ standard อยู่แล้ว อีกอย่างหนึ่งก็คือตัว liner เขียน Hilux อันนี้ก็เป็นของแต่งของ Toyota แท้ อย่างที่บอกว่าสำหรับคนที่ไว้ขนของเป็นสไตล์แบบ Passenger คันนี้ สี่ ขอ เพราะเป็นตัว Short Wheelbase นะครับ นี่คือด้านข้าง มาแบบเนี้ยคุณผู้ชม มิติตัวถังเนี่ยเขาใหญ่กว่า Carry นะ เออ แล้วก็ความเป็น Toyota ความเป็นอเนกประสงค์ได้เยอะกว่าด้วย โลโก้ Toyota นะครับ ตรงนี้ไฟท้าย ด้านหลังตรงของตัว Hilux Champ ที่เขาแต่ง part แท้ Toyota เนี่ยมาประมาณนี้ ด้านล่างคุณผู้ชมแชสซีรวมไปถึงยางอะไหล่ แล้วก็ท่อออกขวาแม้ว่าจะเป็นตัว short wheelbase แต่พื้นที่ด้านหลังเนี่ยจะเยอะกว่าตัว Revo ที่เป็นตัวยาวด้วย เพราะฉะนั้นคันนี้ถือว่าการจุสัมภาระด้านท้ายดีกว่า นะครับเพราะอะไรเพราะพื้นที่ห้องโดยสารตอนหน้ากับฝากระโปรงเขาพยายามดันไปข้างหน้าให้เยอะที่สุด แล้วก็เปิด สาม ทาง ไม่ติดซุ้มล้อ เพราะฉะนั้นเนี่ยจบอ่ะทีนี้เราไปดูข้างในกันต่อนะครับว่าคันนี้แต่งอะไรเพิ่ม นี่เปิดประตูออกมา ความเป็น Standard Attractive เนี่ยก็คือเขาติดตั้งนะตัวกรอบช่องแอร์กับตัวแผงประตูที่เป็นสีส้มแบบนี้ วางของได้ยาวๆเลยส่วนกุญแจก็ยังไม่ได้เป็น keyless นะ ไขปกติ มือจับตรงนี้เป็นสีดำด้านนะครับ กระจกลง one step คนขับ ปรับกระจกมองข้างไฟฟ้า แผงประตูเป็นพลาสติกทั้งหมด แล้วก็ตัวกรอบของการขึ้นลงห้องโดยสารเนี่ยมันตั้งมันโปร่งกว่า Revo เพราะฉะนั้นขึ้นลงได้สะดวกสบายกว่านะครับอ่ะของแต่งภายในคันนี้ Air Lumbar แล้วก็อันนี้ไม่ใช่ของแต่งนะนี่คือ standard คุณสังเกตไหมว่าการลด cost ของเขาเนี่ย ตัวยึดเป็นแบบนี้เลย ผมว่าราคาไม่สูงแน่นะฮะแล้วก็พื้นแป้นเบรกแป้นคันเร่งเนี่ยคุณดูตัว rack อันนี้เปิดฝากระโปรงนะครับ ของแต่ง Air Lumbar ที่วางแก้วตรงนี้นี่ วางตรงหน้าช่องแอร์เลย กรอบเป็นสีส้ม ที่ไขกุญแจอันนี้ก็เหมือน Revo นะฮะ เปิดระบบนิดนึง ภายในทั้งหมดจะเป็นพลาสติกขึ้นรูปจะเป็นเหลี่ยมๆ จะเป็นทรงเลโก้อ่ะอ่ะเข้ามาดูกันต่อ กรอบเป็นเหลี่ยมๆ อันนี้เขาติดตั้งตัวกล้องบันทึกภาพมาให้จากโรงงานเป็นของ Toyota นะครับ ก็สามารถรวมไปในไฟแนนซ์ได้นะฮะ กระจกหลังไม่ตัดแสง ตรงนี้มีการติดตั้งตัวมือจับมาให้แล้ว standard ไม่มีนะ ปล่อยเปลือยแล้วก็มีรูที่บังแดดอันนี้ก็ standard นะครับ ยังไม่มีฝั่งนู้นเหมือนเดิม จออันนี้ เจ็ด นิ้วนะครับ Apple CarPlay ได้เป็น touch screen อันนี้เป็นของแต่งเพิ่มแผงแดชบอร์ดเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะฮะคำว่า Toyota อันนี้ก็เป็นของแต่งครับไฟฉุกเฉิน ที่วางของใหญ่ๆ เป็นเก๊ะนะฮะรวมไปถึงแอร์นี่ มี high มี low แล้วก็ความเย็น ด้านล่าง ยู เอส บี Type C กับกรอบไฟตัดหมอกตรงนี้ก็ของแต่ง ด้านล่างนี้วางของเหมือนตัว Revo ปกติที่วางแก้ว ตำแหน่งเกียร์ หก speed เกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D เกียร์ S เกียร์ P ตรงนี้เบรกมือปกตินะครับ ที่เท้าแขนเป็นพลาสติก ตัวมาตรวัดทุกรุ่นจะเป็นแบบนี้คือตันเขียน Toyota Hilux แบบนี้เลย ถามมาแล้วเขาบอกว่าก็ลด cost นะตรงๆ ฝั่งขวาคือความเร็ว แล้วก็การแสดงผลต่างๆ มีแค่นี้ ก้านตรงนี้ปัดน้ำฝน ก้านตรงนี้ไฟเลี้ยวกับไฟหน้านะครับ แล้วก็พวงมาลัยยูรีเทน ปรับได้ สอง ทิศเท่านั้นนะครับอ่ะหลักๆประมาณนี้ภายใน คือแต่งอะไรเพิ่มติดกล้อง มือจับ ที่วางแก้ว แล้วก็แอร์ลุมบ้านะฮะอ่ะ ประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดูเท่ดีนะ เพราะคันเนี้ยเอาจริง Passenger ได้สบาย สายขนของที่ไม่ได้เป็นเชิงพาณิชย์มาก นะครับอ่ะด้านข้างตรงนี้ดูเต็มดี เดี๋ยวเราปิดด้านหน้ากันหน่อย ส่วนเครื่องยนต์คุณผู้ชมนะฮะเดี๋ยวเราจะ recap นิดนึงแล้วก็ตัวมิติตัวถัง dimension หน่อยนะสำหรับคนที่อยากทราบนะ ถ้าอยากดูรีวิวรถเปล่าย้อนกลับไปดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้เราพามาดูของแต่งนะสำหรับตัวนี้ตัว Short Wheelbase ที่เป็น Attractive Package นะและแต่งเพิ่มเนี่ยความยาวจะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบมิลลิเมตรความกว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้ามิลลิเมตรความสูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้ามิลลิเมตรนะฮะแล้วก็ระยะฐานล้อหรือ Wheelbase เนี่ย สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิล ground clearance นะฮะหนึ่งร้อยหกสิบสี่ มิล แล้วก็คันนี้วงเลี้ยวแคบมาก สี่จุดเก้า เมตรเท่านั้นสั้นมากๆนะครับก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ดีนะ ส่วนเครื่องยนต์เป็นตัวดีเซล สองจุดสี่ เกียร์ออโต้นะครับ สอง จี ดี เอฟ ที วี สี่ สูบแถวเรียง วี เอ็น Turbo Intercooler นะครับ สองจุดสี่ ลิตร Turbo หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดเนี่ย สี่ร้อย นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพัน รอบต่อนาที เกียร์ออโต้ หก สปีด ช่วงล่างด้านหน้านะฮะ double wishbone อิสระปีโนคู่คอยล์สปริงเหล็กกันโคลงด้านหลังแหนบซ้อนดิสเบรกคู่หน้าด้านหลังดรัมเบรกส่วนความจุถังน้ำมันคันนี้ประมาณ ห้าสิบห้า ลิตร หลักๆ โดยรวมประมาณนี้นะครับ คลิปก่อนหน้าเราพาไปดูตัว Attractive Package ที่เป็นรถเปล่า และอันนี้เราพามาดูตัว Attractive Package ที่แต่งเพิ่ม หล่อขึ้นนะ เป็น Passenger Car ได้สบายเลยนะครับ ด้านหน้าเต็มขึ้นด้านในก็ครบครันมากขึ้น แต่อันนี้ถือว่ายังแต่งไม่สุดนะ จริง ๆ แต่งได้อีกเยอะมากนะเอาเป็นว่าเป็นรถเลโก้จริงๆนะ ชื่นชอบแบบไหนมาคอมเมนต์ให้ทราบกันหน่อยนะครับ หลักๆ โดยรวมประมาณนี้ ก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Cokey P ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ